ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอูเพนประภานะคะ วันนี้อูจะมาพาเพื่อนๆทำอาหารเช้านะคะที่มีแคลอรี่น้อยนะคะ ซึ่งเหมาะกับ อย่างเราที่กำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆทำอะไร แต่ว่าขอไปเซเว่นก่อนนะคะ ไปซื้อของก่อนนะ สิ่งที่เราจะซื้อนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกกล้วยไปลูกหนึ่งนะคะ เลือกหน่อย เอาลูกนี้ละกัน ลูกใหญ่ดี แล้วก็เราจะซื้อเป็น granola นะคะ เอารสไหนดี เอารสช็อกโกแลตละกัน นะ แล้วก็เราจะเอาโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะ เอารสไหนดีทุกคน เอารสนี้แล้วกันทั้งหมดเท่าไหร่15 บาท เอาอันนี้แล้วกันนะ โอเคเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือของ3อย่างที่เราจะมาทำกันนะคะ วันนี้ก็คือจะทำเป็นโยเกิร์ตใส่เจ้า กราโนล่าแล้วก็เจ้ากล้วยด้วยนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ โอเค เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็อันแรกเดี๋ยวเราก็ใส่โยเกิร์ตลงไปเลย อะไรคะ เทลงไปเลยน้องแมว น้องทำไมคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย เสร็จแล้วก็โรยกราโนล่าลงไปนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะที่เราเลือก เทลงไปเลย โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่กล้วยลงไป แต่ว่าอูจะไม่ได้ใส่ทั้งลูกนะ ใส่แค่ครึ่งลูกพอเนาะ ใส่ลงไปแค่ครึ่งลูกพอ เสร็จแล้ว แค่นี้ ฉัน ที่เหลือครึ่งลูกก็เก็บไว้กิน มื้อต่อไปนะ เสร็จแล้วหน้าตาก็ นี่เสร็จแล้วนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองตักดูข้างล่าง มันก็จะมีโยเกิร์ตข้างล่าง น่ากินไหม นี่ น่ากิน อาหารเช้า สำหรับคนที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็ทานได้นะ แคลน้อย เราไปกินกันเลย อร่อยมาก ค่ะ น้องแมวเนาะ ที่บ้านเลี้ยงแมวนะคะ เพื่อนๆก็ อาจจะได้ยินเสียงแมวร้องบ้าง ครับ อร่อยดีอ่ะ เพื่อนๆ ลองไปทำดูได้นะ ไม่ยาก แล้วก็ งบทั้งหมดที่ซื้อมาเนี่ย แค่50 บาทเอง ถูกมาก อยู่ในงบที่ประหยัดด้วย หากินง่ายด้วย ตามเซเว่น โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องอูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าเราจะทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการลดน้ำหนักอีกนะ เรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ